ครับ สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับทิวลี่ EP ที่6เด้อครับ คันบ่แม่นก็ขออภัยว่าแม่นว่า EP ที่6แล้วครับ มื้อนี้ทิวลี่ได้มีโอกาสมาทางขอนแก่นนะครับเพิ่นเชิญมาเป็นวิทยากร นะครับเรื่องไอ้แคนเรื่องดนตรีพื้นบ้านนี่แหละนะครับ กะ ขนาดไอ้มาเป็นวิทยากรก็ได้มาออนไลน์คือเก่า <laughs> แทนที่สิให้ออนไลน์อยู่บ้านนะครับ <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็อยากพ้อหน้านำมันล่ะนะครับก็เลยว่าโอ้ทิวลี่คือได้ อยู่ห้อง งามแท้ <laughs> เปิดให้นอนนะครับเอ้าเข้าสู่เนื้อหาเฮานะครับสำบายดีพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องส่งงานเข้ามากันเรื่อยๆเด้อแบบฝึกหัดอันใดไปฮอดไสมาฮอดไสนะครับ ทิวลี่ปรับปรุงใหม่ต้องขออภัยนะครับ เพื่อหยังปรับปรุงเพื่อหยังก็เพื่อพี่เพื่อน้องล่ะครับพี่น้องอยากให้เข้าใจง่ายอยากให้ฝึกเป็นอยากให้อ่านโน้ตเป็นเพราะว่าทิวลี่ถูก feedback กลับมานะครับ ไอ้คล้ายๆว่าคอมเมนต์ คอมเมนต์มาว่าไอ้หนังสือเอาไปแล้วนี่อ่านบ่เป็นใช้บ่เป็น ขอโทษขออภัยเด้อความผิดพลาดทิวลี่บ่ได้พาสอนอ่านเพราะว่าหนึ่งทิวลี่ บ่ได้หัดโน้ตนะครับบ่ได้หัดเรียนโน้ตมาก็เลยบ่เก่งโน้ตปานใดก็อยากให้พี่น้องหัดแบบโบราณมันจังได้ความแค้นบาดที่นี่เอาในเมื่อพี่น้องเสียเงินเข้ามาเรียนแล้วพี่น้องเสียเงินซื้อบูชาโน้ตหมอแคนทิวลี่แล้วก็เอาสิงัดความรู้ที่ผมได้เรียนมานะครับเพื่อพี่เพื่อน้องนะครับสู้ตายนะครับเฮาสิอยู่นำกันไปจนว่าเป็นจนว่าเก่งบ่เก่งก็อยู่นี่ละเบิ่งหมู่เบิ่งพวกไปนะครับแบบฝึกหัดที่2นะครับการอ่านโน้ตแล้วก็เคาะจังหวะไปนำบานที่นี่พ่อโฉมหน้าโน้ตนะเด้อบานนี้ครับพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่นี่ ผ่านไปละเด้อบอกว่า ดอเด็กคือหยังทอทหารลอลิง ซอโซ่อีหยังบ่เนี่ย คืออีหยังได้สอนกันไปละเด้อเอาไปใส่ละ นะครับ ทิวลี่ได้สอนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คลิปนี้ มาครับเริ่มกันเลยนะครับแบบฝึกหัดที่ 2.1 นะครับว่าหันเป็นตัวเลขบานี้เป็น ตัวโน้ตจริงจังแล้ว เป็นตัวโน้ตของแท้แล้ว ทวนครับ อันนี้เขาเอิ้นอีหยัง เอิ้นแถวเนาะ อันนี้แถว 1 แถวมีทั้งหมดกี่ห้องครับ จำให้ขึ้นใจเด้อ 1 แถวมีทั้งหมด 8 ห้องนะครับ 1 ห้องสามารถบรรจุตัวโน้ตได้ 4 ตัวนะครับ สูงสุดได้ 4 ตัวเด้อครับพี่น้อง จำไว้ จำไว้ อ่ะ นับ 1 2 3 แล้วก็ร้องโน้ตพร้อมกับเคาะจังหวะที่ 4 จังไดวะติ ทิวลี่สิเฮ็ดให้เบิ่ง 1 ขีดนี่คือ 1 2 3 เฮาสิเว้าในใจก็ได้ แต่ว่าทิวลี่สิพาออกเสียงก่อน 1 2 3 โด 1 2 3 เล 1 2 3 มี 1 2 3 ฟา แต่ว่าคันเฮาบ่นับ บาดนี้คันเฮาบ่นับ เฮานับในใจ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด เห็นบ่ มันสิเคาะตามตัวโน้ตเลย สาเหตุที่เคาะตามตัวโน้ตเป็นหยัง เพราะว่าตัวโน้ตมันอยู่โตที่ 4 นะครับพี่น้อง มันอยู่โตที่ 4 ของห้อง โตสุดท้ายของห้อง มันเลยก็ต้องเคาะ คือ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด ถอยกลับ โด ที ลา ซอล ฟา มี เร โด จังหวะสุดท้ายก็ต้องตกคือเก่านะครับ อันนี้ บาดที่นี่มาเบิ่งโฉมหน้าต่อไปบาดนี้ มันสองโตเด้บาด สองโตเด้บาดนี่ สองโตเด้บาด <laughs> อ้าว เขาว่าจั่งใด หัวข้อร้องโน้ตสองตัวพร้อมกับเคาะจังหวะที่ 4 เห็นบ่ มันสิว่าไปจั่งใด โด โด เร เร มี มี ฟา ฟา เห็นบ่ บ่เคาะเด้ อันแรก บ่แม่นว่าโด โด บ่แม่นจั่งซี้เด้ โด โด เร เร มี มี บ่แม่นนะครับ โด โด เร เร โด โด เร เร มี มี ฟา ฟา บ่ต้องไปสนใจอีหยังนะครับ บ่ต้องไปสนใจ มันสิหลายโตบ่ได้ก็ซ่าง สิ 10 8 9 โตหยังก็ซ่าง โฟกัสมาโตสุดท้ายของห้องตลอดนะครับ ที่ทิวลี่ได้ว่าไปแล้วนะครับ โฟกัสมาโตสุดท้ายของห้องตลอดเด้อครับพี่น้อง เขาพอสิเข้าใจอยู่เนาะ ฝึกหัดฝึกไปอ่านไปพร้อมแล้วก็ร้องไปพร้อม one two three โดโดเรเรมีมีฟาฟาซอนซอนลาลาทีทีโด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 ทีทีลาลาซอนซอนฟาฟามีมีเรเรโดโดเห็นเนาะมันสิปักจะใช่โดโดเรเรมีมีฟาฟาซอนซอน จังหวะป๊อกป๊อกนี่คือแนมตัวที่4ทิวลี่สิพยายามเว้าอันนี้ตลอดนะครับ ทีนี้ มาพอ3โตเฮ็ดจังไดบาดนี้ ก็ร้องมาเลยเฮาเห็นตัวโน้ตเฮาร้องไปเลยแต่ว่าเฮาโฟกัสตัวที่เท่าไหร่ครับพี่น้องโฟกัสตัวที่4ตลอดเลยเว้าแล้วเว้าอีกให้พี่น้องเข้าใจ <laughs> ไปอ่านพร้อมกัน ซาซาคันผู้ใดบ่ซากอไปนะครับโดโดโดเลเลเลมีมีอ่ะเอาไหมโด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 เลเลเลมีมีมีฟาฟาฟาซอนซอนซอนลาลาลาทีทีทีโดโดโด นะครับขออภัยแรกๆเว้าผิดนะครับโดโดโด ตึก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 เลยนะครับโดโดโดเลเลเลมีมีมีฟาฟาฟาซอนซอนซอนลาลาลาทีทีทีโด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 ทีทีทีลาลาลาซอนซอนซอนฟาฟาฟามีมีมีเลเลเลโดโดโดนะครับตอนนี้ทิวลี่สอนอยู่ แบบฝึกหัดที่ 2.3 นะครับพี่น้อง โดโดโตโตเลเลปักมีมีปักฟาฟาปักซอนซอนปัก จังหวะตกจังหวะปักเนี่ยจังหวะเคาะเนี่ย มันสิอยู่โตสุดท้ายตลอดเบาอีกเบาแล้วเบาอีก เพื่อย้ำให้พี่น้องเข้าใจ <laughs> อ้าว3โตไปแล้ว อ้าว พอ4โตเป็นจังไดครับ โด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 เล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 มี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 ฟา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 ซอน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 ลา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 ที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 โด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  คือสี่ตัวก็โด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 เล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 มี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 ฟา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 ซอนซอนซอนว่าไป นะครับ โฟกัสตัวสุดท้ายคือเก่านะครับโฟกัสตัวสุดท้าย พอสิเข้าใจเนาะครับพี่น้องพอสิเข้าใจบ่เนาะ <laughs> หรือว่าโอ้บักทิวลี่จักแม่นเว้าอีหยังเนาะบาดนี้แฮงหนักหนาไฟลำบาดนี้ <laughs> อ้าว นะครับมันจังสิอ่านออกจังสิอ่านเป็นตอนนี้ว่าไปน้ำทิวลี่ซะก่อนยอมให้ทิวลี่ตัวไปซะก่อนนะครับโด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 เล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 มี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 ฟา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 ซอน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 ลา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 ติดติดยังกะสร้าง โตสุดท้ายตลอดโดโดโด คันว่าซาซา คันว่าซาซากะ เดี๋ยวโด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  เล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 คันว่าซาซาโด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  เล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  มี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  ฟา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  ซอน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  ลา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  ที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 นะครับที่ขึ้นที่ซ่าสิเร็วกันอยู่กับตัวนี้ครับอยู่กับตัวนี้คันเฮาสิเฮ็ดบีทเร็วโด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 เลเลเลโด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 เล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 มีมีมีก็คือเก่านะครับบีทมันอยู่นำบีท ทิวลี่ก็บ่ ค่อยถนัดแต่ว่าให้พี่น้องได้ไปฝึกซ้อมคือกันนะครับ เพราะว่า มันสิได้ใช้นะครับ มันสิได้ใช้เด้อเอา บ่แม่นเบิดระบบปากกาข่อยอะ ไฟอะ นะครับ หวังว่าพี่น้องคงสิ เข้าใจเนาะครับเนาะ เอาลองเอาแบบฝึกหัด ลองเอาแบบฝึกหัดไอ้ นี่รวมกันเบิ่ง โด โด เร มีฟาซอลลาทีโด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 ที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 ลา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  ซอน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  ฟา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  มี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 อย่างก็ว่าไปนะครับตามตัวโน้ตเลยโดโดโดเลเลเลมีมีมีขันสองตัวก็โดโดเลเลมีมีฟาฟาซอนซอนลาลาทีทีโดโดนะครับเอาคลิปนี้หวังว่าสิเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เริ่มฝึกหัดอ่านโน้ตเดี๋ยวทิวลี่สิพาขึ้นสุดจะเนียนลายหน่อยลาย ประมาณ30คลิป30 EP ทิวลี่ตั้งเป้าไว้บ่แน่ก็เกินนั่นนะครับ ตามโน้ตตามหนังสือเลยนะครับมีลายใดเนี่ยสิงัดออกมาให้พี่น้องเป่าเป็นได้หลายลายสิพาท่องโน้ตนะครับขอบบุญขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังอยู่ตลอดนะครับผู้ที่เข้ามาในกลุ่มนี้นะครับ ขอร้องอย่างหลายเด้อหมอแคนทิวลี่ขอร้องอย่างหลายนะครับอย่าแชร์ลิงก์ออกไปให้ผู้อื่นนะครับเพื่อเป็นสิทธิบ่แม่นว่าว้ากูก็เสียเงินได้ล่ะบักทิวลี่กูอยากให้ผู้อื่นกูอยากให้ลูกให้หลานกูคันอยากให้ลูกให้หลานเรียนนำกับมาเบิ่งนำกันก็ได้ก็เอาเครื่องเดียวก็ได้นะครับบางคนหวังดีนะครับแชร์ออกไปบานจักผู้ใดมาลึงถึงถืดเข้ามาแต่ว่าแม่นเจ้าแชร์เขาเจ้าก็เข้ามาบ่ได้นะครับเพราะว่าผมเป็นผู้ตอบรับนะครับผมเป็นผู้อนุมัติอยู่แล้วผมสิคลิกอนุมัติผมก็ฮู้จักอยู่ดอกผู้ใดเสียเงินบ่เสียเงินก็ได้นะครับขอบบุญขอบคุณเด้อนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้พอเพียงเท่านี้นะครับ พอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับบ่ผิดบ่ถูกอยู่ก็ได้